อะไรอะ ไอ้มือโรคจิต
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยน้ำผลไม้เน่า เททิ้งดีกว่า โอ้ยมือเปื้อนหมดแล้วเนี่ย อะไรอะ อะไรมาโดนตูดฉันเนี่ย มันลูบๆคำๆที่ตูดฉันอะไรกันเนี่ย หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นแอบอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า อะไรอีกแล้วเนี่ย มาจับข้างซ้ายทีขวาทีอะไรกันเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามีโรคจิตอยู่ในบ้านยี่กุ๊กกุ๊กอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ทำไมบ้านกุ๊กกุ๊กไม่ถึงเรื่องประหลาดอีกแล้วเนี่ย
เทศกาลตรุษจีนดีนะเราปลูกส้มไว้เองเนี่ยเดี๋ยวนี้ของแพงแพง อะไร
เมื่อกี้มีมือโรคจิตมาจับตูดฉันน่ะ
เดี๋ยวนะ มือโรคจิต จับอะไรเธอนะ
ตูด
ตูดไหน
เนี่ย
โอ้โหอสึกรึมเฮ้ยมันมาทำยังไงเหรอ
มันอยู่ดีมันก็ วิ่ง
อย่างนี้เลยเหรอว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวนะตอนกลางคืนฉันนอนฉันก็รู้สึกเหมือนกันอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าอย่าบอกนะว่ามือมันอยู่ในบ้านเรา
ฉันไม่ใช่แน่ๆเลยเธอ
เฮ้ย ไอ้มือโรคจิต แล้วมันอยู่ตรงไหน
อุ้ยเมื่อกี้ฉันเจอตรงที่ล้างมืออะเธอ
อยู่ตรงที่ล้างมืองั้นเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ตรงที่ล้างมือ มันอาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกหรือเปล่า
อุ้ยตุ๊กแกบ้านเธออยู่มั่วเงี้ย
เหรอจริงเหรอ งั้นเราแอบไปดูดีกว่าไปนะ เฮ้ยตรงนั้นเหรอ
โอ้ใช่ตรงนั้นเลยเธอ
ไหนอะไม่เห็นมีเลย เฮ้ย ตรงรูต้นไม้ อย่าบอกนะว่ามันเป็นมือผีในต้นไม้อะ
ฉันว่าใช่แน่เลยเธอมือหย่อมๆอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะนี่มันเป็นต้นไม้ที่แม่ฉันซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นี่แล้ว แม่บอกว่ามันมีรูตรงกลางอะเพื่อความเป็นสิริมงคลน่ะเอาไว้ดักเงินดักทอง
มันสิริมงคลตรงไหนเนี่ยไม่หย่อมตูดฉันอย่างเงี้ย
ฉันรู้ละ มันโรคจิตใช่ไหมอย่างเนี้ยเราต้องทำลายมัน
ใช่ อุ้ยเราจะทำอะไรยังไงอะ
เธอเอาเหล็กดัดฟันก๊อกมันเลย
โอ้ยเธอเหล็กฉันต้องแพง
โอ้ยอะไรไงดีอะเอาเลื่อยมาตัด
โอ้ยเธอต้นมันหนาขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าไฟคือสิ่งที่ทำลายทุกอย่าง งั้นเราไปเอาไฟกัน ไปแล้วไอ้ตี้ เฮ้ยต้นไม้ยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจเอาไม่อะไรไม่มีเรามาเอามาสิมาละลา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 ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาเอามาสิมาละลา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 จังหวะนี้แหละไอ้ตี้หนึ่งสองสาม